ทำไมต้องใจร้ายกับพิมขนาดนั้นด้วย
อยากขอโทษน้องที่เสียหาย หนูทำไปเพราะหนูขาดความยั้งคิด
สรุปครบม้วนเดียวจบหลังพิมพ์กรกนกโดนปล่อยคลิปล่าสุดทราบตัวคนที่เผยแพร่แล้วพิมพ์ลั่นขอเดินหน้าดำเนินคดีต่อไปแม้ขอโทษวินาทีนี้ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้วจากกรณีที่พิมพ์กรกนกนางแบบเน็ตไอดอลหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเปิดใจร้องไห้เสียใจผ่านสื่อโซเชียลพร้อมกล่าวคำชี้แจงผ่านสื่อถึงเรื่องคลิปลับหลุดยอมรับว่าคนในคลิปคือตนกับอดีตแฟนหนุ่มอย่างยิ้ววาริจึงทำให้ตนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็พิมจะมาชี้แจงว่าคนในคลิปก็คือพิมจริงๆ ซึ่งมันเป็นการถ่ายตอนที่พิมคบกับคนคนหนึ่งอยู่
โดยพิมพ์ยังได้กล่าวอีกว่าตอนที่เลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มอย่างยิ้วไปตนได้ขอให้เขาช่วยลบคลิปของเขาและตนไปแล้วแต่ว่าจนกระทั่งปัจจุบันยิ้วอดีตแฟนหนุ่มก็ยังไม่ได้มีการลบคลิปออกจากมือถือแต่อย่างใดจนทำให้เธอได้รับผลกระทบจนกลายเป็นผู้ที่เสียหายในท้ายที่สุด
แล้วพอคลิปมันหลุดไปพิมก็ไม่ทราบจริงๆว่าคลิปมันหลุดออกไปได้ยังไง เพราะว่าในตอนที่เราเลิกกันพิมได้บอกฝ่ายชายให้เขาทำการลบคลิปออกแล้ว แต่ว่ามันก็ยังหลุดอยู่ ซึ่งตอนนี้พิมก็ทำได้แค่ยอมรับ
ซึ่งขณะนี้เธอได้กำลังเตรียมการดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดพร้อมวอนขอคนที่พบเจอคลิปนี้ได้โปรดอย่ากดเข้าไปดูหรือว่าส่งต่อคลิปดังกล่าวนี้ด้วยล่าสุดพบคนที่เผยแพร่คลิปแล้วพร้อมเผยถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ทำแบบนี้เพราะอะไรเผยขอโทษพร้อมเยียวยาผู้เสียหายพิมพ์ลั่นแม้ขอโทษก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้ว
แล้วพิมก็กำลังจะดำเนินการทางกฎหมายให้ได้อย่างถึงที่สุดค่ะ ใครที่พบเห็นคลิปพิมพ์ พิมรบกวนช่วยกันกด report แล้วก็รบกวนไม่ส่งต่อได้ไหมคะ หรือว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆ พิมก็ไม่อยากให้ใครกดเข้าไปดูคลิปเลย เพราะว่าพิมรู้สึกเสียหายมากๆ
โดยในเวลาต่อมาพิมพ์กรกนกได้เข้าไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยคลิปลับส่วนตัวที่หลุดออกไปโดยขณะที่เจ้าตัวกำลังกล่าวคำให้การนั้นก็ได้ร้องไห้สะอื้นอยู่ตลอดเวลาโดยเจ้าตัวได้กล่าวว่าฝ่ายชายที่เป็นอดีตแฟนเก่าตนได้โทรมาหาพร้อมอธิบายว่าเขายังไม่ได้ลบคลิปก็จริงแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปไปเพราะตนก็เชื่อแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่ายังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าฝ่ายชายเป็นคนปล่อยคลิปจริงหรือไม่พร้อมพูดถึงเรื่องดังกล่าวนี้อีกว่าพิมพ์ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนเอาคลิปไปปล่อยแต่แค่รู้สึกว่าทำไมต้องใจร้ายกับพิมพ์ขนาดนั้นด้วยพิมพ์แค่คิดว่าพิมพ์ไม่ควรที่จะต้องมารู้สึกแบบนี้อีกทั้งเจ้าตัวยังได้ขอความเห็นใจจากทุกคนช่วยให้เกียรติพิมพ์ด้วยแค่ไม่กดเข้าไปดูหรือว่าแชร์ต่อพิมพ์ก็ขอบคุณมากๆแล้วค่ะ
ค่ะแฟนเก่าหนูก็โทรมาหาหนูอะค่ะว่าเออคลิปมันหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหลุดไปได้ยังไงที่เขาให้คำตอบมาเราเลิกกันไปแล้วด้วยแต่ว่าคือเราก็เคยคบกันนะคะพิมก็เลยแบบไม่รู้ว่าต้องคิดยังไง ในตอนนั้น
คือพิมไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนเอาคลิปไปปล่อย แต่ว่าแค่รู้สึกว่าทำไมต้องใจร้ายกับพิมขนาดนั้นด้วย แล้วพิมก็ไม่ควรแบบมันต้องมารู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ
ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันจอมพลังได้ออกมาชี้แจงว่าพบคนที่ปล่อยคลิปของพิมพ์กรกนกแล้ว
น้องคนนี้เขาติดต่อมานะครับก็อยากจะปรึกษานะครับซึ่งตัวของน้องเองเนี่ยเอาตรงๆตอนนี้เขาก็รู้สึกผิดนะเขาก็อยากจะรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำนะผมก็เลยลองคุยกับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะอยากมาพบทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมเราโอเคที่จะเข้าสู่กระบวนการยินดีจะรับในสิ่งที่เราทำไปไหม
ซึ่งเธอนั้นได้ใช้นามสมมุติว่านางสาวเอ ซึ่งเธอนั้นเป็นแฟนคนใหม่ของยิ้ววาริที่ซึ่งเคยเป็นอดีตแฟนเก่าของพิมพ์กรกนก โดยเธอได้กล่าวถึงสาเหตุแรงจูงใจที่ทำแบบนี้ไป เพราะว่าเธอสงสัยว่าแฟนของตนนั้นกำลังนอกใจเธออยู่หรือไม่ เธอจึงได้ถือวิสาสะเข้าไปเช็คโทรศัพท์แฟนของตน ปรากฏพบว่ามีคลิปผู้หญิงจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในคลิปดังกล่าวจากทั้งหมดนั้นมีคลิปของพิมพ์อยู่ด้วย
แล้วหนูมาเจอว่าในโทรศัพท์มีการถ่าย
อืมอืม
คลิปเกิดขึ้นค่ะ หนูถึงได้ส่งทุกอย่างมาในโทรศัพท์หนู หนูก็เจอว่ามันมันมันก็ไม่ใช่แค่ผู้เสียหายคนเดียว มันยังมีคนอื่น แล้วก็มีตัวหนูด้วย
ซึ่งตนรู้จักแค่พิมพ์เท่านั้น จึงได้ส่งต่อคลิปดังกล่าวไปให้เพื่อนของตน พร้อมระบายความอึดอัดในใจกับเพื่อน เนื่องจากตนเห็นคลิปแล้วรับไม่ได้ จึงทำไปเพราะว่าขาดความยั้งคิดและผิดหวังกับผู้ชายที่ทำให้ตนเสียใจ
สิ่งที่หนูทำไปเพราะหนูขาดความยั้งคิด แล้วก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบของหนูที่หนูเองก็เสียใจผิดหวัง
อีกทั้งยังเป็นการทำร้ายอีกคน ซึ่งเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย พร้อมขอโทษน้องผู้เสียหายด้วยความจริงใจ อีกทั้งยังกล่าวอีกว่า จากนี้จะจบความสัมพันธ์กับฝ่ายชายแล้ว ซึ่งเธอยังได้กล่าวถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกว่า ถ้าหากว่าเธอต้องอยู่ในขั้นตอนกระบวนการในการดำเนินคดีตามกฎหมาย ตนก็พร้อมจะยอมรับผิดในทุกอย่างที่ทำ พร้อมกล่าวคำขอโทษพิมพ์กรกนกอีกครั้ง
แล้วก็ ในส่วนของ เรื่องคดีความที่หนูมีไฟล์แล้วหนูก็เผยแพร่ออกไปอะค่ะ ถ้าหนูจะต้องอยู่ในกระบวนการในการดำเนินคดีตามกฎหมาย หนูก็ยอมรับผิดในทุกๆอย่างที่หนูทำค่ะ อยากขอโทษน้องที่เสียหายด้วยความจริงใจค่ะ